สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ ครูได้รับข้อความมากมายสำหรับผู้ที่ปฏิบัติฝึกฝนจิตของตนเองหรือปฏิบัติธรรม แล้วสอบถามครูว่าสามารถที่จะฟังเพลงได้หรือไม่ วันนี้เราจะค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับการฟังเสียงดนตรี ดังนั้นกฎของจักรวาลหรือสภาวะของพลังงานวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เท่ากับเสียงดนตรี เพื่อให้ปรับสมดุลในระดับจิตใจ หากเราจะเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้ เราจะต้องเข้าใจในความหมายเบื้องต้นของระดับของพลังงานก่อน พลังดนตรีสามารถที่จะปลดปล่อยหรือว่าลดความเครียดให้กับตัวเราเองได้ พลังที่ผ่อนคลายของดนตรีได้รับการยอมรับอย่างดี มีการเชื่อมโยงเฉพาะกับอารมณ์ของเรา ดังนั้นจึงเป็นเครื่องมือในการจัดการความเครียดที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง การฟังเพลงมีผลอย่างมากต่อการผ่อนคลายจิตใจและร่างกาย โดยเฉพาะเพลงคลาสสิกช้าๆ เงียบๆ ดนตรีประเภทนี้สามารถส่งผลดีต่อการทำงานของสรีรวิทยาของเรา ทำให้ชีพจรและอัตราการเต้นของหัวใจช้าลง ลดความดันโลหิตและลดระดับฮอร์โมนความเครียด เนื่องจากดนตรีสามารถดึงความสนใจของเราได้ ดนตรีจึงทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจ ในขณะเดียวกันก็ช่วยสำรวจอารมณ์ ซึ่งหมายความว่าสามารถช่วยในการทำสมาธิได้ดี ช่วยป้องกันจิตใจที่หลงทาง ความชอบทางดนตรีแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ดังนั้นมีเพียงเราเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าเราชอบอะไรและอะไรเหมาะสมกับแต่ละอารมณ์ แต่ถึงแม้ปกติแล้วเราไม่ฟังเพลงคลาสสิก ก็อาจคุ้มค่าที่จะลองดูเมื่อเลือกเพลงที่สงบเงียบที่สุด เมื่อผู้คนเครียดมากมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการฟังเพลงอย่างจริงจัง บางทีก็รู้สึกเสียเวลาไปเปล่าๆ ไม่ช่วยอะไรให้บรรลุอะไร แต่บางทีเราทราบประสิทธิภาพของการทำงานเพิ่มขึ้น เมื่อความเครียดลดลง ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถได้รับผลตอบแทนมากมาย ใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อยในการเริ่มต้น หากต้องการรวมเพลงเข้ากับชีวิตที่วุ่นวาย ลองเล่นซีดีหรือฟังในรถ หรือเปิดวิทยุเมื่ออยู่ในอ่างอาบน้ำหรือฝักบัว นำเพลงแบบพกพาติดตัวไปด้วย เมื่อพาสุนัขไปเดินเล่นหรือเปิดสเตอริโอแทนทีวี เทคนิคข้อนี้สำหรับผู้ที่ศึกษาจิตวิญญาณ คือการร้องเพลงหรือตะโกนไปพร้อมๆกัน ยังช่วยปลดปล่อยความตึงเครียดได้อย่างดี และการร้องคาราโอเกะก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากสำหรับคนชอบเปิดเผย เพลงที่สงบผ่อนคลายก่อนนอน ส่งเสริมความสงบและผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับ การวิจัยเกี่ยวกับดนตรี ดนตรีถูกนำมาใช้เป็นเวลาหลายร้อยปีในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บและฟื้นฟูความสามัคคีระหว่างจิตใจและร่างกาย และเมื่อเร็วๆนี้การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้พยายามที่จะวัดประโยชน์ที่เป็นไปได้ของดนตรี พวกเขาได้พบว่า รูปแบบและโครงสร้างของดนตรีสามารถนำความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยมาสู่เด็กพิการและมีปัญหาได้ ส่งเสริมการประสานงานและการสื่อสาร ดังนั้นปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพวกเขา การฟังเพลงผ่านหูฟังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลของผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั้งก่อนและหลังการผ่าตัด การฟังเพลงสามารถบรรเทาอาการซึมเศร้าและเพิ่มระดับความนับถือตนเองในผู้สูงอายุได้ การฟังดนตรีสามารถลดความเหนื่อยหน่ายและเพิ่มอารมณ์ของนักศึกษาพยาบาลได้ ดนตรีบำบัดช่วยลดความทุกข์ทางอารมณ์และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งในวัยผู้ใหญ่ได้อย่างมาก การทำสมาธิ เพลงบางประเภทเหมาะสำหรับการทำสมาธิ เพราะสามารถช่วยให้จิตใจช้าลงและเริ่มตอบสนองการผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเพลงแนวสันติหรือเพลงแนว New Age จะใช้ได้กับทุกคน เพลงที่ไม่มีโครงสร้างอาจทำให้ระคายเคืองหรือแม้แต่ทำให้ไม่สงบได้ เพลงที่อ่อนโยนกับทำนองที่คุ้นเคย มักจะปลอบประโลมใจและค้นหาไปรอบๆเพื่อหาสิ่งที่สร้างความรู้สึกสงบ ความคุ้นเคย และความเป็นศูนย์กลางสำหรับเราในฐานะปัจเจกบุคคล เสียงของธรรมชาติมักจะรวมอยู่ในเพลงที่ทำขึ้นเพื่อการผ่อนคลายโดยเฉพาะตัวอย่างเช่น เสียงของน้ำสามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายสำหรับบางคน สามารถช่วยเสกภาพแห่งความสงบเช่น นอนข้างลำธารบนภูเขา ในวันที่อากาศอุ่นในฤดูใบไม้ เสียงนกร้องอาจใช้เป็นเครื่องช่วยให้จิตใจของเราช้าลง และปลดปล่อยความคิดที่ตึงเครียด ดนตรีบำบัด เนื่องจากดนตรีมีศักยภาพที่จะมีอิทธิพลต่อเรา ทั้งในด้านจิตใจและสรีรวิทยา ดนตรีจึงเป็นส่วนสำคัญในการบำบัดเพื่อจัดการกับความเครียด ดนตรีบำบัดสามารถใช้ ไบโอฟีดแบ็กภาพนี้ซ้ำ และเทคนิคอื่นๆที่จัดตั้งขึ้น เพื่อมีบทบาทสำคัญในการรักษาผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับความเครียด แต่เนื่องจากดนตรีสามารถมีเอฟเฟกต์ที่น่าทึ่งได้ จึงจำเป็นต้องมีนักบำบัดโรคทางดนตรีที่ได้รับการฝึกฝนและมีความรู้อยู่เสมอ เมื่อใช้ร่วมกับเทคนิค ไบโอฟีดแบ็ก เพลงสามารถลดความตึงเครียดและช่วยให้ผ่อนคลายได้ ดนตรีอาจเข้ากันได้กับการผ่อนคลายมากกว่าสิ่งที่เร้าทางวาจา ซึ่งอาจทำให้เสียสมาธิได้ เพลงส่วนใหญ่จะถูกประมวลผลในส่วนที่ไม่ใช่คำพูดของสมอง เพลงอาจช่วยให้ผู้คนสามารถบรรลุและแสดงความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความเครียดได้ในเซสชั่นดนตรีบำบัด นักศึกษาบางท่านสามารถแสดงอารมณ์เหล่านี้ได้ ซึ่งเป็นการปลดปล่อยการระบายที่สำคัญ การผลิตเพลงด้วยวิธีด้นสดและการอภิปรายเกี่ยวกับดนตรีและเนื้อเพลงในกลุ่ม สามารถช่วยให้เราตระหนักถึงปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรามากขึ้น และแบ่งปันอย่างสร้างสรรค์กับกลุ่ม ทำให้ระบบความคิดชัดเจนยิ่งขึ้น การฟังเพลงสามารถช่วยให้สมองด้วยการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และความจำ ซึ่งมีประโยชน์เสมอเมื่อเราอยู่ภายใต้ความเครียด สิ่งนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ The Mozart Effect การทดลองที่ดำเนินการโดยนักวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ที่ได้พบว่าคะแนนสอบของนักศึกษาดีขึ้นหลังจากบันทึกของโมซาร์ทเมื่อเทียบกับเทปผ่อนคลายหรือความเงียบ อาจเป็นเพราะการประมวลผลของดนตรีใช้เส้นทางเดียวกันในสมองกับหน่วยความจำ นักศึกษาชีวิตทุกท่านคะ บางครั้งการฟังดนตรีและก็การฟังเสียงบรรเลงต่างๆ ช่วยให้สมองสภาพจิตใจประสานกับร่างกายของเราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราฝึกจิตหรือปฏิบัติจิตวิญญาณชั้นสูง สิ่งที่จะ advance ขึ้นต่อไปนั่นอีกนั่นก็คือการละนันทิ งดฟังเสียงดนตรี ฟังเสียงบรรเลงใดๆ เพื่อให้เราเห็นสภาพจิตใจสดๆ ของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ดังนั้นขอให้ทุกท่านสามารถนำเรื่องราวของศิลปะของการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณนำไปปรับใช้เพื่อให้สภาพความมั่นคงทางด้านความรู้สึกของเราได้สมดุลพลังงานมากที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเริ่มต้นพัฒนาชีวิตที่ดีนะคะ ครูขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และการกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ค่ะ ชอบใจคลิปนี้ กรุณาใส่หมายเลข สี่ หก แล้วตามด้วยสัญลักษณ์เป็นรูปดอกไม้กันดีกว่าค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ตามหาแสงสว่างทุกๆคน ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาจิตวิญญาณทุกๆคน ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาที่เคยพบเจอเทวดาประจำตัวแล้ว เคยศึกษาญาณบารมีกับครูและกำลังเริ่มต้นในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการเรียนรู้และฝึกฝนค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่ชีวิตของเรามีความหมายกับศิลปะของดวงวิญญาณค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ อาจต้องใช้ระยะเวลาสักเล็กน้อย กว่าที่คุณจะเชื่อมโยงกับเสียงดนตรี ที่คุณฟังได้แต่สามารถทำได้แน่นอนค่ะ